สวัสดีครับ วันนี้ EP ที่ 2 ของเรานะครับ เราจะมาสอนใช้คำสั่ง gotoAndStop นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเพิ่มไฟล์ก่อนนะครับ เลยจะมาที่ new file ตรงนี้หรือว่ามาที่ไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เลือกที่ new เลือกเป็น standard นะครับ frame rate เราเลยจะเอาที่ 30 แล้วก็ platform type เราเลือก Action Script 3.0 นะครับงั้นกด create ได้เลยครับ ครับกด create แล้วก็จะได้หน้านี้มานะครับ ให้เราเพิ่มรูปนะครับ ที่เราต้องการเดี๋ยวผมจะเพิ่มสัก 4 รูปแล้วกันนะครับ เรามาที่ import to library นะครับ แล้วก็เลือกรูป 4 รูปนะครับ ผมจะเลือกเป็น 4 รูปนี้นะครับ แล้วก็กด open ได้เลยครับ รูปที่เลือกก็จะมาอยู่มาที่ library ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราได้เพิ่มรูปมา 4 รูปแล้วนะครับ นี้ผมก็จะมา insert blank keyframe นะครับ เพื่อให้ได้เฟรมเปล่ามานะครับ ผมก็จะ insert มาให้จนถึงเฟรมที่ 5 เลยนะครับ เพราะว่าผมจะใส่รูปทั้งหมด 4 รูปนะครับ หน้าแรกผมจะเว้นไว้นะครับ เพื่อจะใส่เป็นหน้าสารบัญ เพื่อจะให้เราใช้คำสั่ง gotoAndStop นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำรูปมาใส่ในที่เฟรมที่ 2 นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องมือ Free Transform นะครับ เพื่อปรับรูปภาพนะครับ ให้มันพอดีกับหน้านะครับ จะทำอย่างนี้จนถึงเฟรมที่ 5 เลยนะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาที่เฟรมที่ 1 นะครับ เราจะทำสารบัญนะครับ ผมจะคลิกเครื่องหมาย text to นะครับ ผมจะคลิกที่หน้าจอแล้วผมจะพิมพ์ว่าสารบัญเลยนะครับ นั้นก็จะได้หน้านี้นะครับ ผมก็จะเพิ่มปุ่มนะครับ โดย กดมาที่ insert นะครับ เพื่อทำการสร้างปุ่มแล้วก็มาที่ new symbol นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่าบทนะครับ ตรงท้ายนะครับให้เราเลือกเป็น button นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นปุ่มของผมจะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมสีดำ ก็ให้เลือกที่ Text Tool นะครับ เพื่อมาพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ นี่ก็พิมพ์ผมพิมพ์ว่าบทที่1จากนั้นขอไปหมด มาที่ property นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสี ขาวนะครับเพื่อจะได้ดูง่ายๆจากนั้นมาที่ selection tool นะครับ มาขยับนิดนึงให้มัน กลางๆสักหน่อยครับ ก็จะได้แล้วนะครับคำว่าบทของเรา แล้วกดกลับได้เลยนะครับ ก็มาที่ library นะครับเราก็จะได้ ปุ่มชื่อว่าบทของเรานะครับที่เราเมื่อกี้แล้วก็ลากลงมา ก็จะได้เป็นบทที่1งั้นนะครับ เราก็จะมาทำปุ่มเพิ่มอีก3ปุ่มนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งหมด4เฟรมนะครับ ผมจะเลือก ที่ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการ ทำซ้ำนะครับ โดยมาคลิกขวาแล้วก็มาที่เครื่องมือ Duplicate นะครับ แล้วก็คลิกได้เลยนะครับเราก็จะขึ้นได้หน้าแบบนี้นะครับ ผมก็จะตั้งว่าบท 2 นะครับ ก็กดโอเค แล้วก็ ทำแบบเดิมเลยนะครับ นี่ผมก็จะตั้งว่าบท 3 อันนี้ผมจะตั้งว่าบท 4 จากนั้นนะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปในตรงที่เราทำซ้ำนั่นเลยนะครับ ครับ ก็จะมาหน้านี้ครับ เราก็ทำการแก้เลขนะครับ ให้มันเป็นไปตามบทที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาแก้ไขนะครับ แล้วก็กดกลับ ก็มาแก้ไข เสร็จนะครับ เราก็ลากลงมาได้เลยนะครับ ให้ครบ ทั้ง4ปุ่มนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มที่1นะครับ ให้มันได้ก็มาที่ property นะครับ เราจะทำการตั้งชื่อปุ่มนะครับ ผมจะตั้งเป็น B ใหญ่แล้วก็ตามด้วย เลข1นะครับ อันนี้ก็ปุ่มที่1นะครับ ปุ่มที่2ผมก็จะตั้งเป็น B แล้วก็เลข2 ปุ่มที่3 B เลข3 ปุ่มที่4 ปุ่มที่4นะครับ B แล้วก็เลข 4 นะครับ นะครับผม ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ผมจะทำการเพิ่ม layer นะครับ มาอีกหนึ่ง layer แล้วผมจะตั้งชื่อว่า layer นี้ผมจะตั้งให้มันเป็น action นะครับเพื่อจะทำการเขียนสคริปต์นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวาเลยนะครับ มาที่เมนู action นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำสคริปต์ลงมาเขียนนะครับ เพื่อ ควบคุม ให้มันใช้งานคำสั่ง gotoAndStop ได้นะครับ สคริปต์ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งสคริปต์ตรงนี้ไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็กรอบมาทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ เลยหรือว่าวางนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โค้ดนี้คือควบคุมบทที่1นะครับ เพื่อให้สังเกตตรงนี้นะครับ ปุ่มที่เราตั้งชื่อ คือ ปุ่มที่1เราตั้งชื่อว่า B1 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็น B1 นะครับ ส่วนตรงนี้คือชื่อของฟังก์ชันนะครับอันนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ วงเล็บตรงนี้นะครับ เราจะให้ มันไปเฟรมที่2นะครับ แล้วก็กดเลข2ครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากรอบ ตรงนี้นะครับ ก็ enter หนึ่งทีครับแล้วก็วางเลยครับ แล้วก็มาเขียนกำกับว่าควบคุมบทที่2นะครับ ตรงนี้บทที่2เราตั้งชื่อว่า B2 นะครับ ก็ให้เราเขียนว่า B2 แล้วก็ชื่อฟังก์ชันตรงนี้อย่าให้มัน ซ้ำกันนะครับ บทที่2ของเรามันก็จะอยู่เฟรมที่3นะครับ แล้วก็ enter ลงมาเลยนะครับแล้วก็วางนี่ก็จะควบคุม ทำอย่างนี้ต่อไปเลยนะครับ เรื่อยๆจนถึง บท ที่4นะครับ นี้ บทที่3เราก็ตั้งว่า B3 ฟังก์ชันตรงนี้ เป็น3บทที่3อยู่สไลด์ที่4เฟรมที่4ก็ enter ลงมาก็วาง นี่อยู่บทที่4เฟรมที่5จากนั้นก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เรา ก็ลอง Ctrl Enter นะครับ ดูผลลัพธ์กันนะครับ ก็ ให้เราลองกดดูนะครับ นั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำฟังก์ชันหรือคำสั่งที่ชื่อว่า gotoAndStop นะครับ สำหรับการใช้คำสั่ง gotoAndStop อย่างง่ายๆ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากมีข้อสงสัย หรือมีข้อซักถามอยากถามก็สามารถสอบถามหรือทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ